แชมป์ จัดไปสัปดาห์นี้ขอเอาใจคนชอบปั่นครับ เทรนด์ของคนสมัยนี้นะครับนิยมการออกกำลังกายกันมากขึ้น และกิจกรรมที่เป็นที่นิยมและก็อินเทรนด์มากที่สุดก็คือการปั่นจักรยานครับ เพราะถือว่าเป็นกีฬาที่สามารถออกกำลังกายไปด้วย และก็ปั่นกินลมชมวิวชิลๆไปพร้อมกันได้ด้วย ถึงขนาด Forbes นิตยสารธุรกิจชื่อดังอเมริกันพาดหัวตัวโตว่า Cycling is the new golf การปั่นจักรยานคือกอล์ฟสมัยใหม่ การปั่นจักรยานกำลังได้รับความนิยมในกลุ่มของผู้บริหารยุคใหม่ เพราะว่าตอบโจทย์ทุกอย่างมีความฉับไว มีสังคมที่กว้างขวาง ได้ออกกำลังกายอย่างเต็มที่ และก็เหมาะกับการดำเนินธุรกิจในสมัยใหม่ ซึ่งในอเมริกาความนิยมในกีฬากอล์ฟลดลงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ทุกปี ซึ่งตรงข้ามกับจักรยานที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีแต่จะออกไปปั่นนอกบ้านไปปั่นบนถนนปกติที่บ้านเราก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ วันนี้แชมป์จัดไปขอพาคุณผู้ชมมาที่ Skylane Thailand เส้นทางจักรยานสีฟ้ารอบสนามบินสุวรรณภูมิ ที่เป็นเส้นทางสำหรับการปั่นจักรยานโดยเฉพาะ พูดได้เลยครับว่านอกจากได้ออกกำลังกายแล้ว ปลอดภัยหายห่วงยังได้ชมเครื่องบิน take off ไปพร้อมๆกับเรา แล้ววันนี้แชมป์จัดไปได้เชิญเซเลบริตี้ชื่อดังของไทยนะครับที่รักในการปั่นจักรยานมากที่สุดคนหนึ่ง ถึงขนาดมีธุรกิจเสื้อผ้าจักรยานสไตล์แฟชั่นเป็นของตัวเองณัฐ เทพหัสดิน ณ อยุธยา พิธีกรและนักแสดงชื่อดังแห่งวงการบันเทิงไทยเสน่ห์ของการปั่นจักรยานคืออะไร แล้วทำไมต้องจัดไป ตอนนี้คุณผู้ชมครับสิ่งที่คุณจะต้องทำในปีนี้ เพราะว่าเป็นกีฬาที่ฮิตและเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นทุกๆปีก็คือการปั่นจักรยาน เพราะว่าชุดอุปกรณ์มันทำให้คุณดูเป็นคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจในสุขภาพนะครับคือจริงๆในช่วงปี สอง ปีหลังๆ คุณผู้ชมจะเห็นว่าคนปั่นจักรยานเยอะขึ้นเยอะ แต่มีผู้ชายคนหนึ่งฮะปั่นมา สี่ ปีแล้วเขารู้เรื่องจักรยานและมันมีอะไรมากกว่าแค่ สอง ล้อ สอง ขาและ หนึ่ง หัวใจที่อยากจะพัฒนาตัวเอง วันนี้จัดไปเต็มๆเสน่ห์ของจักรยานกับผู้ชายคนนี้ณัฐ เทพหัสดินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมได้บอกไปแล้วณัฐว่า
ครับ
ปีนี้ผมเพิ่งเห็นคนมาเริ่มปั่นกันจริงจังแต่รู้จักณัฐณัฐเป็นคนที่คือมีซิกแพคตั้งแต่ผมจำความได้ตั้งแต่เจอกันเนี่ย
ฮะ
เขาขึ้นชื่อว่าเขารักสุขภาพมาก
<laughs> ครับ
คุณปั่นมาสี่ปีแล้ว
เริ่มปั่นอ่ะสี่ปีแล้วครับ แต่ถ้าจริงจังเนี่ยประมาณสามปี
ตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปสี่ปีเนี่ย
ครับ
คนจะฮิตปั่นจักรยานที่สุดในฟิตเนส
ถูกตอนนั้นสี่ปีนั้นยังไม่ได้เริ่มฮิตด้วยซ้ำจนกระทั่งพอเริ่มปีที่สองที่ผมเริ่มปั่นเนี่ยเริ่มมีกระแสการปั่นจักรยาน
เออ
แล้วก็เริ่มมีการสร้างเลนจักรยานหลาย ๆที่มากขึ้นอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็เลยทำให้กีฬาปั่นจักรยานที่มันมีคนปั่นอยู่แล้ว อยู่แค่นิดเดียวอ่ะน้อยนิดมันกลายเป็นกีฬาที่มีคนมาสนใจแบบมหาศาลแล้วก็คนแบบไปลงทุนซื้อจักรยานแล้วก็แบบว่า
น้อยนิด
หันมาเล่นกีฬาจักรยานมากขึ้น
อืม
เยอะมากๆเลยภายในระยะเวลาแบบไม่เกิน สองสาม ปีที่ผ่าน
คือในมุมผมเนี่ยที่ผมอาจจะไม่ได้ละเอียดมากกับจักรยานหนึ่งสาเหตุก็คือการถนอมเข่าคือเวลาวิ่งเนี่ยน้ำหนักมันต้องลงเข่าเนี่ยมันจะเจ็บ
ครับ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
แต่จักรยานเนี่ยมันเป็น flow ของมันอันนี้คือเหตุผลที่คนแบบ
ถูกครับ
beginner รู้ว่าจักรยานดียังไงสำหรับนัทเสน่ห์ที่ทำให้ดึงดูดนัทเข้ามาปั่นจักรยานคืออะไร
ครับ เออหนึ่งเลยคือผมไม่ชอบวิ่งอย่างที่แชมป์บอกคือผมเป็นคนไม่เคยขึ้นลู่วิ่งเลยก็เลยแบบรู้สึกว่าเออหันมาเห็นกีฬาจักรยานว่าแบบวันหนึ่งเราขับรถผ่านพอดีตรงแถวๆบ้านแล้วก็เอ้ย
เออ อ่า ครับ
สีสันมันฉูดฉาดดีจักรยาน
เห็นคือเขาใส่ชุดอย่างนั้นเลยป่ะ
คือไม่ได้ใส่ชุดเราเห็นจักรยานก่อน
เห็นจักรยานก่อน
จักรยานเฮ้ยเดี๋ยวนี้จักรยานมันดูล้ำขนาดนี้แล้วเหรอ
มันดูล้ำมันดูเฉียวอ่า
เออดูล้ำขนาดนี้เหรอเราก็เลยเข้าไปดูวันนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจซื้อจักรยานมาคันหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นจักรยานที่แบบ
จริงจัง
จริงจังมากแต่ก็เป็นระดับกลางๆ
ครับ
อ่ะก็เป็นระดับกลางๆเพราะผมเป็นคนแบบชอบเน้น prop เหมือนกันอ่ะสี่ปีที่แล้วก็เลยซื้อคันแรกมาซึ่งเราก็เลยได้ลองแบบไปขี่ในตามถนนหนทางในกรุงเทพเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยปีแรกที่ผมผมขี่เนี่ยมันยังไม่มีเลนจักรยานแบบนี้
อืมอืม ครับ เออขี่ที่ไหนอ่ะ
ขี่ในถนนนี่แหละครับในกรุงเทพเลย
โอ้คุณกล้ามาก
ใช่แต่ว่าผม prop เยอะนะอุปกรณ์พร้อมใส่ถุงมงถุงมือใส่หมวก
ใส่หมวกใส่หมวก
อ่าก็คือ safety gear มีพร้อม
ครับสรุปก็คือขี่เพราะชุดเท่แหละว่าว่าง่ายๆเอาเอาเอาพูดมาซะยาวเนี่ยผมจับใจความได้แล้ว
ประมาณนั้นแหละครับก็คือเริ่ม ใช่ อ่า
speed ที่คุณบอกว่าเรียกตัวเองว่าขี่แบบไม่ใช่สมัครเล่นคือขี่จริงจัง
ครับ
คุณบอกต้องปั่นประมาณความเร็วสูงสุดประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย
โอ้เร็วกว่านั้นครับแต่ที่บอกที่คือความเร็วเฉลี่ย
เฉลี่ย
ความเร็วเฉลี่ยที่คนที่จะเรียกว่าตัวเองเป็นนักปั่นจักรยานที่เริ่มแบบจริงจังมาแล้วคุณต้องปั่นให้ได้เฉลี่ยความเร็วของคุณควรจะได้มากกว่าสามสิบห้า
โอ้นั่นสุดยอดเลยนะ
สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า
เพราะทางด่วนแปดสิบกิโล
ใช่ครับ
เหยียบได้แปดสิบนี่คือน้อยกว่านั้นแค่ครึ่งเดียวแต่ปั่นจากขาของเราเนี่ยนะ
ครับ ขาของคุณเองใช่นี่คือเสน่ห์ของมันไงคือนอกเหนือจากอุปกรณ์ที่มันแบบว่ามีสีสันฉูดฉาดสวยงามเนี่ยมันคือเรื่องของการท้าทายตัวเอง
อืม
การที่คุณพยายามจะเอาชนะตัวเองให้ได้อย่างผมมาปั่นครั้งแรกห้าสิบนาทีใช่ป่ะ
อืม
ผมก็รู้สึกว่าไม่ได้ละครั้งหน้าเราอยากจะแบบเวลาให้มันใช่กดเวลาให้มันต่ำลงมาอีกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คือเราไม่ได้แค่สู้กับคนอื่นละแต่คือเราสู้กับตัวเองใช่
ต้องกดลงมา สู้กับตัวเอง ทำให้ตัวเองเก่งกว่าวันนี้ได้อย่างไร
ใช่ครับ
เวลาให้มันน้อยลงกว่าวันนี้ได้อย่างไร
ครับ
อีกอันหนึ่งที่ผมชอบมาก
ครับ
แฟชั่น
ครับ
ผมสงสัยมานานแล้วฮะทำไมมันต้อง มันต้องรัดขนาดนี้ฮะ
<laughs> คือมันเป็นเรื่องของความกระชับ
อ๋อกระชับ
แล้วก็เรื่องของความลู่ลมฮะ
ลู่ลมคืออะไรฮะ
ลู่ลมคือเวลาคุณปั่นที่ความเร็วสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณไม่รู้สึกหรอกเรื่องของของลมแต่พอคุณปั่นเร็วขึ้นเนี่ยแล้วคุณใส่เสื้อผ้าหลวมๆเนี่ยมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะสะบัดนอกจากมันน่ารำคาญแล้วเนี่ยมันยังจะทำให้คุณขี่ได้ช้าลง
อ่า มันจะ ทำให้เราช้าลง อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนเลยเห็นว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องใส่เสื้อผ้ารัดๆก็เพื่อความลู่ลมแค่นั้นเองแล้วก็เพื่อความกระชับกล้ามเนื้อ
อ่า อ่ะคุณผู้ชมผมขออนุญาตเซ็กซี่นิดหนึ่งนะฮะอันนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะฮะผมขออนุญาตถอดเสื้อเล็กน้อย
ครับ ครับ
ทำไมไอ้กางเกงมันต้องมามันมันต้องมาพันๆอย่างนี้ด้วยฮะ
กางเกงอย่างนี้โทษนะครับกางเกงอย่างนี้เขาเรียกว่า
เออ
bib short ครับ
อ่าทำไมมันต้องพันๆอย่างนี้
bib short เนี่ยคือคือเสือหมอบเนี่ยครับคุณใช้เวลาขี่เนี่ยมันต้องก้ม
อ่า มันต้องก้ม
พอมันก้มนานๆนะคุณจะเมื่อย คุณจะเมื่อยหลัง
อ๋อ อันนี้เหมือนกับช่วยรั้งไว้
อันนี้มันช่วยกระชับ
อ๋อ
ให้แบบว่าเออเราขี่สบายขึ้นในระยะยาว
ส่วนใหญ่คุณคุณปั่นแถวไหนอะนัท นอกจากปั่นบนท้องถนนกับปั่นแถวสุวรรณภูมิผมว่ามันต้องมีสถานที่ในฝันที่คุณอยากไป
เดี๋ยว เมื่อ เดี๋ยวนี้ผมแทบไม่ไม่ปั่นบนถนนแล้ว ยกเว้นว่าผมจะต้องขี่ไปทำงานในเมืองแล้วผมที่
คุณขี่ไปทำงานในเมือง
จริงๆ ผมถ้าบางที่ที่แบบว่ามีที่อาบน้ำดีๆอะไรเงี้ยแล้วรถติดผมขี้เกียจขับรถเข้าเมือง
อ่า
ผมก็จะปั่นจักรยานไปแทน
แล้วไปจอดที่ไหนอะครับ
ก็ไปจอดที่กองอะนะครับ แล้วก็มีล็อกเอาอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค โอเค
แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยผมปั่นที่ที่นี่ที่สุวรรณภูมิ
อ่ะอันนี้พูดถึงไทยถ้าพูดถึง
มาที่เมืองไทย
สถานที่ที่คุณฝันว่าสักวันหนึ่งคุณอยากจะไปปั่นนี่คือที่ไหน
โอ้โห สถานที่ที่อยากไปปั่นนี่คือที่ญี่ปุ่นเลยครับ
โอ้ญี่ปุ่นนี่อากาศอากาศดี
ต้องญี่ปุ่นเลย อากาศดีด้วยแล้วก็มีอีกสถานที่หนึ่งซึ่งเป็น destination เขาเรียกว่าเป็น dream destination ที่
ในฝันเลย
ที่นักปั่นจักรยานเกือบทุกคนอยากไปอ่ะก็คือที่ชิมานามิไคโด
อ่า
เป็นสะพานฮะ
โอ้นี่ดังมาก
เป็นสะพานที่มันตัดข้ามเกาะทั้งหมด เจ็ด เกาะ และเป็นสะพานแขวนที่ยาวที่สุดในโลกเอ่ออีกที่หนึ่งภูเขาไฟฟูจิครับ
โอ้อันนี้
และอันอันนี้คือหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ทราบ แต่คุณสามารถปั่นรอบภูเขาไฟฟูจิได้
เฮ้ยจริงเนี่ย
จริงครับ
อันนี้สุดยอดเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาคนไทยไปที่ญี่ปุ่นเนี่ย
อันนี้ก็ ครับ ครับ
เวลาเรานั่งบนรถบัสเนี่ย
ครับ
มันจะมีเวลาเราอยู่บนทางด่วนเราจะเห็นฟูจิแวบมา
ฮะ ใช่
เฮ้ยถ่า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 ยพอพอมายืนเสร็จปุ๊บผ่านไปแล้ว
อ่า ครับอืม
แต่อันนี้คือรอบยังไงได้ถ่ายแน่นอน
รอบ คือยังไงคุณก็เห็นมันตั้งตระหง่านอยู่นะครับ
เออ
ก็ขี่ไปขี่วนไปรอบๆ
สุดยอดจริงๆและนี่แหละครับคุณผู้ชมครับรู้จริงนะฮะเพราะปั่นมาสี่ปีแล้วและสิ่งที่คุณณัฐได้พูดวันนี้ผมชอบมากก็คือคุณสนุกไปกับมัน
ครับผม ครับ
แต่คุณต้องสนุกไปกับมันอย่างปลอดภัยอันนั้นคือสิ่งสำคัญที่สุดจักรยานเหมือนกับชีวิตที่เขาบอกวิธีทำให้จักรยานเดินคือเราก็ต้องปั่นมันชีวิตจะให้มันดีก็ต้องเดินไปข้างหน้าอย่างไม่มีวันหยุดยั้งเดินต่อไปเพื่อฝันของคุณขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับแชมป์ขอบคุณครับ
และวันนี้ใครที่บอกปั่นในไทยมามากแล้วอยากจะหาประสบการณ์ใหม่ๆจัดไปคุณมีสิทธิ์บินลัดฟ้าไปปั่นชิลช็อปกับตูนบอดี้สแลมถึงญี่ปุ่นกับแคมเปญ หนึ่งร้อย plus ปั่นลัดฟ้ากอดฟูจิบนสองเส้นทางในฝันของนักปั่นพบมุมมองใหม่ๆรอบภูเขาไฟฟูจิและเส้นทางชิมานามิไคโดที่เป็นสะพานแขวนข้ามเกาะที่ยาวที่สุดในโลกถ้าอยากไปปั่นกับร็อกสตาร์ขวัญใจคนไทยไปดูรายละเอียดได้เลยครับที่เว็บไซต์หรือว่า Facebook หนึ่งร้อย plus Thailand เพื่อลุ้นเปิดประสบการณ์ที่ควรจัดไปสักครั้งในชีวิต